คุณออฟผมได้ยินคำที่คุณออฟพูดว่าตรงเนี้ยมันเป็นทางผีผ่าน
ทางผีผ่านชัด
มันเหมือนมันมีอะไรอยู่ โดยที่เราไม่รู้ไม่เห็น
มีเสียงมีเป็ดผมได้ยินแล้ว
ๆมาเพราะหนูมาตั้งแต่ตอนเย็นแล้วหนูเห็นเขายืนค่อมอยู่
อ่า หุยยืนค่อมอยู่ตรงไหนคุณ
ยืนค่อมบ้านเนี่ย
มีห้องห้องหนึ่งครับที่บ้านหลังนี้ คุณแม่ของพี่หน่อย ไม่เคยให้ใครเข้า พี่หน่อยลองไปยืนตรงนี้หน่อยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยว <chuckles> ขนไหนลุกอะ
คนหัวลุกนะ
ใช่ค่ะ
แต่ แต่เหมือนเห็นใครเดินผ่านข้างหลังเมื่อกี้
อยู่มาดีๆหน่อยก็ฝันเห็นว่าผู้หญิงออกจากเสาต้นเนี้ยออกมา
ออกมาจากนี่
ใช่ สองคน
อ่า สองคน
ค่ะ
เป็นผู้หญิงใส่ชุดอะไร
สบายค่ะ
เป็นคนเดียวที่ไม่ยอมรับเขา คือเป็นเสียงผู้ชายเขาบอกว่า
เขาพูด ไอ้หน่อยมันไม่ยอมรับกูเงี้ยเหรอ
อีนี่เขาใช้คำว่าอีนี่
อุ้ย
เขาใช้คำว่าไม่ยอมยกกู